เฮ็ดจักรยานกูล้มอีกแล้วเฒ่าฮานี่แหม
หญิงหญิง
ไม่ใหญ่ล่ะ
ตัวเฮ็ดหยังเบิ่งหยังได้นี่
เบิ่งจักรยานนี่แล้ว
มันเป็นหยังได้นี่
เบิ่งจักรยานแล้วขึ้นฮอดหน้าเจ้า
เบิ่งจักรยานคือว่าน่ะอ้าย
แม่นอยากพร้อม
อยากพร้อม
แม่น
เฮ้ยสั่งว่าเดี๋ยวพัสนะ
ไปใส่
อันว่าอยากเนาะ
อยากถีบ
อุ้ย
จักรยานกูล้มแล้วเฒ่าฮานี่แหมโอ้ ไปไกลเลย เบามันแนมหน้าอีกโอ้ย เฒ่าฮาเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวหญิงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันใหญ่อีกล่ะ
กางเกงในนี่นะที่ตัวซื้อมาให้อ้ายนี่แม่นไหม
มันเป็นหยัง
ไอ้ใส่ได้ มือสองมือเนอะมันคือย่านแต่ยังวะ หรือว่ามันเป็นน้ำเนื้อผ้าหรือราคาว่าแพงบ่
อุ้ยราคาก็ซื้อแพงอยู่นะร้อยกว่าบาทพุ่นน่ะ
นี่นะร้อยกว่าบาท
แม่นแล้ว
โอ้ยไอ้ใส่แล้วมันคือย่านแต่ว่าเฮ้ย
เจ้าฮู้บ่อยวิทย์ว่าเป็นหยังมันจังย่าน
มันเป็นน้ำหยังคือตัว
มันเป็นน้ำหำเจ้าน่ะมันย่าน
ทำไมมันย่าน
แม่นเฮ้ยเฒ่าฮาเอ้ย
ว้าย สั่งว่า
โทษเก่งนอกเก่งในย่าน จะคน
เฮ้ย